มหาศิวราตรี วันแห่งการเฉลิมฉลองการเสกสมรสแห่งองค์พ่อพระศิวะมหาเทพ และพระแม่อุมามหาเทวี ในวัน 14 ค่ำเดือน 4 ทางจันทรคติฮินดู วันนี้LookKwun's Life จึงขอนำทุกท่านมาที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อสักการะองค์พ่อพระพิฆเนศและข้ามฝั่งมาที่ชั้น 7 ของ Big C ราชดำริ เพื่อสักการะองค์พระศิวะมหาเทพ รับน้ำมนต์จากศิวลึง ซึ่งเป็นดุจสัญลักษณ์แห่งผู้ให้กำเนิดชีวิตใหม่ และความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวนั่นเองค่ะ เมื่อสวดมนต์บทสักการะบูชา องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเป็นที่เรียบร้อย และถวายเครื่องสักการะแล้วนะคะ เราก็นำน้ำ1ขวดที่เราเตรียมไว้หรือสามารถซื้อได้ในราคา 5 บาทที่จุดจำหน่ายเครื่องสักการะบูชาที่ด้านหน้าค่ะ โดยพี่เจ้าหน้าที่ที่ด้านหน้านะคะ ได้แนะนำว่าเมื่อเราเดินเวียนครบ1รอบต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระศิวะมหาเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือค่ะจะมีศิวลึงอยู่นะคะ ก็สามารถเปิดขวดน้ำที่เราถือไว้ค่ะ แล้วก็ท่องบทสวดโอมนมศิวายะในใจนะคะ พร้อมทั้งรดน้ำไปยังศิวลึงค่ะ โดยเวียนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนหมดขวดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำขวดเปล่า